เช้านี้เปิดร้านครับ เจ้าแรกพัสดุทางไปรษณีย์กล่องนี้ส่งมาจากสระบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พันธการหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับพี่กาวนายใช่ไหมครับจำเสียงได้
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
หางบาทนี่ได้สักห้าพันพอถึงไหมพี่กาวพี่กาวรับอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม ถ้าราคาออกจริงๆผมว่าตอนนี้น่าอยู่ประมาณสี่พันบวกลบครับพี่
สี่พันบวกลบเหรอครับ
ใช่ผมรับสามพันห้าแล้วกันครับพี่
สามพันห้าก็ได้ครับพี่กาวครับช่วยช่วยกัน
สามัคคีเท่าไหร่อะครับพี่
ห้าร้อยได้ไหมครับ
แล้วอย่างของขวัญรุ่นสุดท้ายอะครับพี่
ไม่รู้ราคาเลยครับผมเรียกกันเท่าไหร่พี่กาว
หลังภาษีเมื่อวานผมปล่อยไปหกร้อยนะครับพี่
สามห้าร้อยได้ไหมพี่กาวครับพี่พี่กาวรับ
แล้วอย่างรุ่นปืนแตกอะครับพี่
ข้างหน้ามันออกเหลืองๆนะครับใช่ไหมพี่กาว
ใช่ครับหน้าปั๊มไม่ค่อยชัด
มันแตกอ่ะ พี่กาวรับอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกัน
เอาปืนแต่ราคาพอๆกับรุ่นสองเลยครับพี่ของพี่เป็นหลังตรงสือตรงครับไม่ใช่โค้ง
อ๋อ ใช่ไม่ไม่ได้โค้งโค้งจะนิยมกว่าใช่ไหมครับ
ครับงั้นหกร้อยได้ไหมครับของขวัญกับปูเพื่อนนะก็พันหนึ่ง
ได้ครับพี่กาวครับ
คำค่ามันบิ่นเยอะอะพี่
รุ่นส่ง ทำข้าวพี่กาวรับได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
รับยังไงดีเพราะว่าพิมพ์ตื้นแล้วดันบิ่นอีกอะผมรับสามร้อยแล้วกันครับพี่ได้ไหมฮะทั้งหมดเป็นห้าพันสี่ร้อยนะครับ
ได้ครับ ครับพี่กาวขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
เดี๋ยวผมอึดไลฟ์สดต่อ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่กาวครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ